เฮ้ยโยสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้เรา ก็ มา reaction กันอีกแล้ว วันนี้เรา มีอืม เรียกว่า เป็น ผลงานหนึ่งของ เอ่อศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ก็ เป็นบุคคลที่เราติดตามมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็คือพี่เอกนะครับผม แล้วก็เขาได้ทำกับแก๊ง แก๊งพี่ไม้พี่เบิร์ด พี่กิตอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ มี PUP POTATO นะครับผมที่มาร่วมร้องด้วย ซึ่ง เอ่อ เรา ไม่ค่อยได้เห็น แก๊งนี้เขาทำเพลงกันมาก่อนนะครับผม ก็เลย เราจะมาดูว่าเออเขาจะทำเพลงมาได้แบบว่าน่าสนใจแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่ารายละเอียด ของเพลงกับทีมงานที่ทำหรืออะไรเงี้ยเนื้อเพลงอะไรยังไงนะครับผม อ๋อ ก็คือ พี่เอกได้เป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะแบบทำเพลง เอแอนิเมชันแบบ อันนั้นเลยอ่ะเจ๋งๆเลย
บนเส้นทางที่มีเรื่องราวร้อยพันในฝ่า
เรามีศรัทธาแต่ดันไม่มีน้ำยา
โอ้โหพี่เบิร์ด
แม้จุดหมายปลายทางมันจะยากเย็นเท่าไร
ไกลแค่ไหน แต่ที่ยื้อกันไปให้ไปไม่ไหว
จะรวมกันผูกทำไมรวมแก้ต่อให้แม้สามัคคีเท่าไรก็ไม่เป็นไรขอแค่เข้าใจค่อยๆปีนไป
ชื่อเพลงว่า เป้าหมายของความไม่สำเร็จ
วันนี้มันไม่ใช่ของเราชื่อวันพรุ่งนี้มันยากเกินคาดเดา หากวันพรุ่งนี้เป็นของเราแล้วมันจะจบแบบไหน ความพยายามอยู่ที่ไหนและความสำเร็จอยู่ในการหากทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีไรทำแล้วจะทำไง
เฮ้ยเจ๋ง
ไม่เป็นไรเป้าหมายอยู่ไหนค่อยเป็นค่อยไป
มันคงจะดีหากมีอีกสักคนเข้าใจ
มาช่วยกันผลักดันดึงรั้งอีกสักครั้งคงดีเป็นเพื่อนตาย ที่พร้อมจะเสี่ยงตายปีนไปสู่ฝัน
ภาวนาตะโกนออกมาเรียกหาสักคนมาช่วยได้ไหมอุ๊ยมาแล้วนั่นไงเรียกปุ๊บมาปั๊บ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 
เรียกปุ๊บมาปั๊บ
ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปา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  ปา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  ปาปาปา ปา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 
โอ้โห
จะล้มร่วงลงไป
ก็จะปีนกลับมาใหม่อย่างน้อยก็ทำให้กำแพงนี้ไม่ต้องเงา
อีกต่อไป ไม่เป็นไร
ค่อยค่อยปีนมันต่อไปไม่มีไว้พุ่งชนแต่นั้นหกล้มก็เพลอสะดุดล้มจะปมปัญหาแค่ไหนก็พร้อมงอมแม้จะงงแค่ไหน ความพยายามที่ไหนและความสำเร็จอยู่ในการหากทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีไรทำแล้วจะทำไง
วันนี้อาจไม่ใช่ของเราถ้าวันพรุ่งนี้มันยากกันคาดเดา
หากวันพรุ่งนี้มันของเรา
แล้วมันจะจบแบบไหน
ความพยายามที่ไหนและความสำเร็จอยู่ในการหากทำวันนี้ให้ดีที่สุด เป็นแค่เหมือนเรื่องคำคำไว้คอยว่ากันอีกครั้ง เพราะพรุ่งนี้ไม่มีไรทำแล้วจะทำไง
EXP หนึ่งสี่เก้า มันคือแก๊งมันติแลนด์เออ ใช่ใช่ใช่ อีวาเกมเมอร์ บลาบลาบลามีสี่คนห้าสี่พี่เอก พี่ไม้ พี่เบิร์ดอีวาเกมเมอร์ นะ แล้วก็ อ๋อ song concept ก็คือ จะต้องตีไว้พี่เอกเอง ก็ featuring PUP POTATO Produce คือ Melly Snow arrange โดย Melly Snow ก็คือ เอ่ม ทำแนวร็อกกัน เออ โอ้ Melly Snow Vocal น่าจะเป็นคนที่ทำ ทำเพลงให้ พี่เอกก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ไม่ใช่มั้ง ไม่น่า โอ้ คอรัสด้วยอ่า Mix and Master ครับ โอเค นี่คือเบื้องหลัง เอ่อ ส่วนเนื้อเพลง เนื้อหานะก็ เป้าหมายคือความไม่สำเร็จ EXP หนึ่งสี่เก้า มือทางแล้วพันฝ่าเรามีศรัทธาไหมมีนุยานไหมโอ้ โอเค เรียกว่าเพลงไทยที่ ถูกต้องตามหลักก็คือ อืม ก็คือ เราต้องมี สัมผัสเออเวลา ทำเพลงนะครับแต่งเนื้อ ไม่ใช่ไม่ฝ่าเรามีศรัทธาไม่มีปัญญา เราไปได้ยากเท่าไหร่ไปไหนไม่ไหวแหเราผูกร่วมแก้ทำให้แม้สมมติเท่าไหร่ไม่เป็นไรไปไป ถูกต้องตามหลักนะครับก็ <laughs> เอา ท่อน ปั๊บโดยพี่ปั๊บนะครับผม เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีความ กวนตีนจัดเออ เป้าหมายไม่พุ่งชนเดี๋ยวเราล้มจะล้มปัญหาความงงงภายในความภาพอยู่ที่ไหนและความสำเร็จอยู่ที่ไหนกัน <laughs> ก็คือ วันนี้ไม่ได้ใช่ของเราถ้าวันพรุ่งนี้มันยากเกินคาดเดาหากวันพรุ่งนี้ก็เป็นของเราจะไปไหนพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนกัน ที่สุดเป็นเรื่องขำ ไม่เคยว่ากันนะครับเพราะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วจะทำไง ก็คือ เพลงที่ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> โอเค ถือว่าดีถือว่าดีก็เป็นเพลงที่แจ๋วใช้ได้แล้วมีเบื้องหลังเลยนะผมเรามาดูเบื้องหลังกันดีกว่า ตืดๆอ๋อลงโดย อีวา Gamer นะ
ต้อนรับสู่รายการอีวาเกมเมอร์คิดีวาเจ้าเก่านะฮะวันนี้
กิตอีวา
เป็นวันที่ห้ามิถุนายนก็มีฟิ
บลาบลาบลานะ
เราไปถ่ายเบื้องหลังกันดีกว่าฮะ
จอดตรงมุมเนี้ย
เอาว่าเราถึงแล้วที่นี่
เอ่อเห็นรถสีขาวผมปะก็คือเลี้ยวซ้าย
อันนี้หันไปเกี่ยว
เลยรถสีขาวไปมันมันจะมันมี
โอ้ย มันเหินอะ
อ่า ฝึกการวอร์มเสียงนะผม
เดี๋ยวต้องเป็น เอ็ม วี อ่ะ เรามีศรัทธาแต่ดันไม่มีน้ำยา
พี่เบิร์ดเป็นคนที่ เอ่ออาจจะร้องเพลงได้แต่อาจจะไม่ได้เสียงดีขนาดนั้นก็ ถือว่าเป็นกะเป็นคนที่ control เสียงได้นะ แต่
โอ้ยเราดีค่ะ
ไม่ไม่เท่านักร้องเท่าไหร่อะไร
เอ้ยมีลูกคออ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
ลูกทุ่ง
ไม่ได้ถึง skill เท่านักร้อง
จะรวมกันผูกทำไมรวมแก้แต่แดะแดะแดะเอาใหม่
ฮะ <laughs> เวลาที่คนที่ไม่ได้แบบทำพวกงานเสียงงานร้องอะไรเงี้ยจะแบบเรื่องการ ลิ้นพันอะไรเงี้ยเยอะนะครับ
พวกเราทนไว้
อืม
ทว่า
ก็แสดงว่าไม่ได้ ขนาดนั้น
แม้จุดหมายปลายทางมันจะยากเย็น เท่าไร
โอ้อันนี้คือพี่กิต ก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุมเสียงได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ การออกเสียงการกระแทกเสียงอะไรเงี้ย
ปีนไป
เนี่ยพอการร้องเสียงยาวจะแบบ จะสั่นนะ
โอ้ยเสียงพี่กิตแรงมาก แตก เสียงแตก
ที่พร้อมจะเสี่ยงตายปีนไปสู่ฝัน
นะพอลากเสียงยาวลากเสียงสูง มันจะสั่นแล้วมัน บลาบลา
สองไป
ก็จะยื้อกันไปให้ไปไม่ไหว
เยี่ยมเลย
พี่ไม้
ไปเป็นไรเป้าหมายอยู่ไหน
เออไม่เอ๋ไม่ช่วยร้องไง
ป้าป้าตอนนั้นของของของเราเป็น
ปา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 
อ๋อป้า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 
เออใช่อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ฟังพี่ปั๊บร้องคือพี่เราจะไม่เคยได้เสียงพี่ปั๊บแบบ high register เลย ก็เลยแบบไม่คุ้นหูครับแล้วพอลงมาเสียงต่ำก็เลยแบบอ๋อ ตอนท่อนท่อนที่ร้องอะ
วะผิดหมดเลย
ปาปา
ป้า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  ป้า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 
อู้แต่คำว่าปั๊บอ่ะ มันเป็น เสียงสั้นสลัดเสียงสั้นการที่ทำให้มัน ตรงโน้ตหรือว่าร้องออกมาได้แบบ อันนี้ถือว่ายากนะปั๊บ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 มันต้องแบบเลือกคำเลือก syllable ในการ ออกเสียงรูปปากให้มันแบบชัดเจนแล้วก็ pitch ให้มันตรง
ป้า
ยากถือว่ายากนะ
ป้าป้าป้าใช่ป่ะ
นี่ขนาดนักร้องร้องเองอ่ะ
เดาก่อน
คิดดูสิ
ใช่ถูกค่ะ
มันจำยากมากเลยนะ
ร้องยากร้องยากร้องยาก
มันจำยากกว่าเนื้อ
เออยาก
มันไม่มีเนื้อ
ห้าคนห้าเสียง หนึ่งสองสาม
เพราะพรุ่งนี้ไม่มีไรทำแล้วจะทำไง
อันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> เป็นคนที่หมายเป็นคนที่ร้อง เรียกว่าร้องไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับก็เลยต้อง จากที่ฟังก็คือ auto-tune เยอะนะครับผม
หรือเอาเลย
อ๋อใช้การถ่ายวิวในการทำสตูดิโอแล้วก็เรามีแอนิเมชันถือว่าแอนิเมชันดีมากชอบมากเลย
ขอแค่เข้าใจ ไป เออ
แม้จุดหมายปลายทางมันจะยากเย็น
นี่ต้องเออ เล่น mood and tone ไป เอาไปตัดต่อตัดต่ออีก
เท่าไร
โอเค เราเห็น นี่บีบบีบบีบนะครับบีบ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วแบบส่งไลน์ไปให้ดูได้ปะ
เรามีคลิปนี่ช่องเอกอะมันมีคลิปอยู่
อ๋อไอ้ที่มันเต้นๆนะ
เออ
เออผมจะได้
Happy Birthday
ก๊อปปี้นิดนึงครับ
เอาว่าพี่ปั๊บต้องต้องเป็นเอกไง
ใช่
ดูรูปดูรูปในกลุ่มดูรูปในกลุ่ม
แล้วชอบลงกระเป๋าไหมครับ
เหมือนเหมือนนะเหมือนนะ โยกโยกหัวครับแล้วมือมือมือต้อง มือมืออาจจะขึ้นมาลูบหน้าบ่อยอะครับ
อย่างเงี้ย
รูปทำไม
หน้าบ่อยหน่อยผมชอบเอามือมาลูบหน้า
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมจับหน้าลูบหน้าลูบตาอะไรอย่างเงี้ยครับจับคางอย่างเงี้ยฮะ
โอเคโอเค
โอเค
ครับ
นี่ไม่ได้อำผมนะ
จริงครับของจริงครับผม
แล้วก็โยกผมไปด้วยรูปแล้วโยกผมไปด้วย
โอเคได้มา
แต่โยกเยอะนะครับแต่โยกหัวเยอะนะครับ
ได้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 
กลัวปวดหัวแทนนะ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เอก
ครับครับ
ต้องเล่น
แหมร้องเสียงสูงชนะ
โอ้โห คอเราแถบแล้วนะ
โอเคครับ
วันนี้มันไม่ใช่ของเราถึงวันพรุ่งนี้มันยากเกินคาดเดา
ถือว่าเล่นสูงนะพี่เอกอะโอ้โหเอาเรื่องจัดจัด อืม อยากดูว่ามันตีแลนเขาลงอะไรไหม เอาบักเฉยบรา เอ็ม ยู วะ อ๋อดูนี่ โอเค
ฮัลโหลครับพี่
มีในเพจนะโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมี อะไรเฮ้ยยูทูบมันบักอะไรครับเนี่ย เอ่ม ก็เจ๋งดี นะครับยูทูบเบอร์ที่แบบมาทำเพลงนะครับก็ถือว่า เขามีแรงใจที่จะทำนะครับผมก็ถือว่าทำได้ออกมาดีนะ ทีมงานก็ใช้ได้เลยแบบว่า แต่ชอบชอบ เอ็ม วี มากเลยอะทำแอนิเมชันดีมาก เป็นเกมที่พี่เอกชอบเกมนึงเลย พี่เอกเลยแบบ อยากได้แอนิเมชันแนวแนว เกมมันนั้นเลย ใช่ปะเออ นี่ก็มีตัวละครครบพี่เอกพี่ปั๊บ มีนันนี่ ถือว่า ทำดีอะทำดีอะ production ก็ดี อะไรก็ดีคอนเซปต์ ร้องก็โอเค ไป วันนี้ก็สิบห้านาที ไม่ค่อยได้แล้วเลย แต่ได้ฟังแล้วเจ๋งดี สุดยอดครับ พี่ฮาร์โรเกอร์ของเรา